แต่ละไม่
เอ้ย
ใส่แตงนะครับ
รู้มีขาด
พี่จ่าโอ้ยก็ตั้งแต่รุ่นพู้นเนาะ
แต่งใส่ใส่เลยเด้อพี่จ่า วันไปล้อม
มื้อนี้
ไม่ล้อมของแท้บ่มีได้เนี่ยทางในใส่
เมนู
มีแต่ของปลอมเลยหั่นโอ้ย
ก้อยเนื้องไก่ กับอิหยังนี่ หนังงัวหนังควาย
โอ้ หนังควายเอาไปมื้ออื่น
ฮะ
มื้ออื่นแท้ตัวนี้มันหลายอยู่
เอา บ่ก้อยแล้วแม่นบ่นี่
อืมเอาตัวนี้ล่ะ
เอาเปลี่ยนเมนูแล้วแม่นบ่เอาแล้วแต่
อืม
โอ้มื้อนี้มื้ออื่นหั้นน่ะเอา ติดตามมื้ออื่นต่อไป เอานี่ไป ในการละ
ตัวนี้เครื่องหม้อ
เอาโอ้เพิ่นว่าเด้อเชฟ จานเจมละโอ้ก็หลายอีหลีนั่นล่ะ
อืม
เอาก้อยตัวนี้ก็พอมื้ออื่นเอาไว้ก้อยกูบอกว่า
ใส่กับเหล้าขาวขวดใหญ่บ้า
พอดี
แก้วเข้าท่า
แจ๋วละ 3คน4คนนี่
มากินได้บ่ได้กินน้ำเบี้ยเดี๋ยวไก่
อืม
ห่วย
น้ำตะพอไปขายให้กิ้วเขาวางแผนเรียบร้อยเลย
อ้อ
แต่วางแผนไว้มีแห้ง
สร้างฐานไว้ตัว
มี มีฐานมีหยังไว้ เอาเรียนเลยตายว่าซั่นไปพาไปนี่เนี่ยปั๊บ
เออ
เอาว่าลงอ่ะผมก็ไปกินอันอยู่ ไปกินซูชิซูเซอร์อยู่
โอ้
เขาร้านอาหาร
เต็มเหนียว
ตั้ง
ไป นะนี่ก็ ข้างฮ้อน
พิจารณาเอาเองไงว่าจะ
ล้วน ลอกก้อยบาดนี้ นี่
ซ้ำนี่เขาโอเคแล้วมันบ่หลายคน มันมีใจก็เสียกินนี่หมด
ก้อย ซอยผัก
เนี่ยมันบ่ได้มากินคือเก่ามันก็บ่ปานใดเนาะ มากินคือเก่าหรอกห่วยมันก็สิมาซ่าหยังล่ะ
งอกไก่งอกขวนะ
มันบ่ผิดดอก
ยังบ่ ย่าง
อ๋อสูตรบ้านๆสูตรอุ่น <laughs> มาทานเนี่ยน้ำเปล่า เอาอุ่น ให้เย็นเนาะยัง ไปถือผักถือเครื่องมันยังบ่ อันนี้
ยังบ่ลวก
ยังบ่ลวกผักก็สิบ่ เฮ็ดหม้อนี่เขาบ่เฮ็ดให้มันร้อนดอก เขาเฮ็ดให้มันเย็นเพราะว่าหยังถือ ใส่เครื่องใส่ผักมามันก็ สิสดแล้วมันก็สิเข้ากันมันสิ คันผักมันเปื่อยมันซ้ำมันบ่ได้กินเดะ
มันทำลวกผักใส่
ทำลวกผักใส่ เทคนิค เชฟกระต่าย มื้ออื่นสตาร์ทงานบ่มื้ออื่น
อืม
พอดีตัวเจ้ เจ้าของงานมาดูงานนำมื้ออื่น เจ้ลุง <laughs>
อา
เข้าท่าบาดมา
นี่พริกสดนะ
พริกโตนี่
โอ้ปิ้งมาแต่ไสคือ
ห้วยนี่เด้
อืมฮะ
ก็พริกอยู่นี่บ่ไปเก็บย่างไปเก็บมากินแม่นหยัง
โอ้ย
ย่างไปเก็บเอาโลดนั่นอยู่โพนน่ะ
อืมมันสิเผ็ดแรง
หาเก็บไว้ตำเรือน เฮ็ดกับหลายก็ตักไว้บ้านนำติล่ะเพิ่นกินข้าวแล้วมั้งพุ่น
งั้นเราไปให้ผู้ใหญ่อยู่
เออตักไว้ให้แหน่ เฮาเฮ็ดกินเฮาก็แบ่ง ทั้งคุณนำตัวข้าวคั่วลงไป ออเดอร์พื้นๆจ้า เอาขาดแล้วยังบาด น้ำปลาร้า
จากจังหน่อย แม่หยังแม่สิริพร
บ่ จัดไป
สิริพรลำไพพงษ์ มือหน้าเวิดว่ะ
ลอง มาเบิ่งในตู้เย็นนะ อ้าวอันนี้ก็ใส่อิหยังนี่ข้าวคั่วพริกเท่านั้นละเดี๋ยวรอที่เด็ดเข้ามาเสริมอีกหลายปานหยังบาดนี่ อันนี้ก้อยเนื้องไก่ ต้องเอิ้นว่าก้อยหรือก้อยหรือยำก็แล้วแต่สิเอิ้น เอาเนื้องไก่มาซอยๆแล้วก็เอาไปลวก เอามาใส่พริกข้าวคั่ว มันก็เลยจะเป็นก้อยตัว มาบึบลงไป ซึ่งซอยผักแล้วก็
โอ้สามคนเครื่องหม้อ
ตามรส แล้วก็บักม่วงนี่ เขาจะเอิ้นว่าก้อยของจริงบาด คันว่าก้อยใส่บักม่วงแต่ก่อนมันก้อยกระป๋อมเนาะ ซุมื้อมันหายากแล้วมันผิดกฎหมายนำคนเขาเลย
เข้มดีเลย
ถอยออกมา ที่เหลืออย่าเข้มพอ <laughs> แก้ยากเลย
ถ้าบ่เข้มก็นัว
ปรุงแล้วบ่เย็น
ปรุงเดียวเลยเด้
เอา
เอาลองเบิ่ง
เดี๋ยวลองมาก่อนเด้อบัดเด้อ
เอา
ตัวปรุงหยังล่ะ
ใส่เบิดแล้ว
บ่
ให้
จาง นี่นะ โอเคน้ำปลา เพิ่นว่ามันปรุงแล้ว
ใส่จักหน่อย
ปลาแดกหน่อย นี่ล่ะ
อุ้ยคือลงแห้งอะ
ใหญ่บ่ เอา จวด EP นี้บ่หยังหลายเฮ็ดกินแต่ละมื้อนี่ล่ะ สืบมื้อสืบเว็นนี่ล่ะเฮ็ดกับข้าวแลงซื่อๆนี่ล่ะ ได้ถ่าย ถ่ายไว้ถ่ายกระตุ้นต่อมอยากผู้ใดอยากก็หาให้กิน บางคนบ่หิวข้าวหิวน้ำเปิดแล้วพ้อแล้วโอ้ คิดอยากก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเด้ก็มีเด้
โอ้ นี่สิริพรคือกินแห้งเนาะเข้มบ่
เอาๆอย่าว่าเด้ อย่าพลาดนะอันนี้มันเค็มเร็วเด้
โอ้ยพอดีเว้ย
น่ะ นี่เด้
เดี๋ยว
เอาได้ เอาแบ่งปันไปป่ะ พอดีแล้ว
ตั้งบาทนึง
ได้ปะ ขึ้นจะแซ่บกว่าเนื้อ ไป มันก็เรียบร้อยเสร็จสรรพแล้ว ตักเอา เอาไว้กินสามคนบ่เบิดเนี่ย เอาซ้ำพอเนี่ย ตักไว้หลายโลด แก้ว อ่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมารอตอนกินบัดนี้เฮา จั่งมาว่ากัน เป๊ก เปลี่ยนกระใสจักหน่อยก่อน อย่างนี้ก็ได้ เฮากินเหล้าไปนำ
ของแถวโรงเรียนกิน
เออ คักๆ จานหนึ่งพอดีสามคน เฮ็ดหลายๆ มันก็เหลือ แต่ละมื้อก็ถิ่ม กินบ่เบิดน่ะ เอาหาผัก บักแตงเฮาก็มี
ไปนั่งกินนั่น
ฮะ
ก๋วยจั๊บมื้อนี้ แม่ค้ายังแนมเบิ่งหน้าเว้ย
เป็นหยัง
พริกเบิดแก้วนะ บ้านมันพริกกัน
<laughs> ตัวเปลืองผักบ่ อุ้ย แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องมันเด้อ เรียบร้อยแล้วนะ ไปเตรียมกินเฮาบัดนี้ เอาไปถ่ายการ์ตูนต้มยาก ไผอยากให้กินก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม กดแชร์ กดหยังนั่นละ กำลังใจให้แหน่ จักเล็กจักน้อย กระดิ่งนำก็ดีเด้อ บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดดอกช่วงนี้ แม่มันบ่สำบาย เอา บักแตง สูตรบ้านๆ บ่ต้องฝานครับ กินทั้งเปลือก จั่งมันกลมกล่อมครับ นี่
เก็บไว้
แล้ว นี่ เสียบมันกำลังรังสรรค์อยู่นี่ ปล่อยเรารังสรรค์จักหน่อยก่อน
เสียบก็บ่อยู่ โรงพยาบาลใหญ่เบิดมื้อ
เบิดมื้อ เสียบติดภารกิจโรงพยาบาลได้มื้อนี้ เป็นผู้รับส่งผู้ป่วย เอา ถือว่าทำเต็มที่ละ ซอยกันนะ ผู้แข็งแรง อ่ะ โอเค แล้วกินเผื่อครับพี่น้อง ซ้ำนี่ สวัสดีครับ